أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในรายการตัฟซีร อิบนิกะษีร พี่น้องครับเรายังอยู่ใน ประเด็นที่ว่าหัวใจของพวกเขานั้นแข็ง เหมือนหินหรือ แข็งกว่าหิน นะครับเราพูดถึงเรื่องคำว่าเอาไปแล้วคำว่าหรือในที่นี้นะอุลามะก็อธิบายกันมาหลายหลายความหมาย นะครับแต่ความหมายที่ ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรให้น้ำหนักก็คือว่ามันแปลว่าอะไรมันก็แปลว่าหรือนั่นแหละแปลว่าอะไร มีทั้งชนิดที่แข็งเท่ากับหิน ชนิดที่มันแข็งกว่าหินก็มี นะบางคนมันแข็งกว่าหิน นะครับหัวใจแข็งกว่าหินด้านกว่าหินแต่บางคนก็แข็งเหมือนหิน นะครับนี่คืออะไรนี่คือสิ่งที่ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรให้น้ำหนักเสร็จแล้ว มาพูดอีกประเด็นหนึ่งก็คือที่ว่าใจมันแข็งกร้าวเนี่ยมันหยาบกระด้างเนี่ยมันยังไง นะครับก็มีคำอธิบายนะครับจาก รายงานจากท่านอิบนุอุมัร นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล ลาตุกซิรุลกะลามบิกอยริซิกริลลาห์ นะมาอธิบายว่าไอ้หัวใจแข็งกระด้างเนี่ยมันแข็งยังไงทำไมมันถึงแข็งนบีเคยบอกว่าอะไรอย่าได้พูดมาก ลาตุกซิรูแปลว่าพูดเยอะๆนะฟิลาตุกซิรุลกะลามอย่าพูดเยอะ นะบิกอยริซิกริลลาห์ ที่มันนะเป็นคำพูดพูดเยอะๆแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย พี่น้องลองนึกดูดีๆเราเป็นคนอย่างนั้นไหม นะ คนที่ชอบพูดจาอะไรเรื่อยเปื่อยคุยเรื่องนั่นคุยเรื่องชาวบ้านเอาหมดเรื่อง เมืองไทยไปคุยเรื่องเมืองนอกหมดเรื่องเมืองนอก ไปคุยเรื่องอะไรอีกล่ะเดี๋ยวไปคุยเรื่องการเมืองเดี๋ยวไปคุยเรื่องบันเทิงเดี๋ยวไปคุยเรื่องนู่นคุยเรื่องนี้ นะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการอะไรคุยแล้วให้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนบีบอกว่าอะไรอย่าพวกท่านทั้งหลายนั้นอย่าพูดเยอะในเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับการซิกรุลลอฮ์พูดแล้วไม่ได้ทำให้ใครนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดแล้วก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองเนี่ยนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพูดยังไงล่ะอาจารย์นะพี่น้องอาจจะถามว่าแล้วจะพูดยังไงล่ะอาจารย์จะคุยอะไรกันยังไงนะครับก็คุยเท่าที่จำเป็น นะนบีห้ามเนี่ยห้ามพูดมากห้ามพูดเยอะในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับอัลลอฮ์ในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการซิกรุลลอฮ์เนี่ยคือพูดให้คนมีตักวาเนี่ยถ้าเราไม่ได้พูดเรื่องนี้อย่าพูดเยอะ นะพูดเท่าที่จำเป็นพอนะครับเราจะค้าจะขายคุยเท่าที่จำเป็นคุยเสร็จแล้วก็แยกนะเจอเพื่อนเจอฝูงนะครับถามสารทุกข์สุขดิบใครเป็นอะไรใครไม่สบายยังไงนะครับเจ็บป่วยยังไงอาจจะไปเยี่ยมก็นัดกันแค่นั้นจบพออย่าไปคุยลงรายละเอียดเยอะ เพราะไอ้ที่ลงรายละเอียดถ้าคุยแล้วเรามีความตักวาเพิ่มขึ้นอย่างนี้ไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่มันจะคุยแล้วก็มันจะได้บาปมาเรื่อยๆ นะพูดถึงเขาพูดถึงคนนี้ไปไปมามันจะกลายเป็นนินทาไป นะครับโอ้ยดูสินะมันเจ็บอย่างนี้นะ ลูกเมียมันยังไม่มาดูแลเลยเนี่ยปล่อยให้นอนเจ็บร้องโอยโอยโอยเนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปไปมาไป เอาบุญไปให้ลูกเมียเขาอีกซะแล้ว นะครับเราก็อย่าพูดนะพูดเรื่องที่มันเป็นการส่งเสริมการให้วิชาความรู้กันนะครับในเรื่องราวของศาสนานะครับในเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องของเราอย่างนั้นไม่เป็นไรนะสอนอัลลอฮ์นะเอาเด็กมาเรียนกุรอานมาสอนอัลกุรอานกันที่บ้านก็มาคุยกันเด็กคนนี้นะมันสอนยากหน่อยนะครูคนอื่น นะต้องอะไรต้องอดทนกับมันหน่อยนะต้องสอนมันอย่างนี้นะชวนมันคุยอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็เข้าเนื้อหามันจะพอไปได้อยู่มันจะไม่หลับอะไรเอาคุยกันอันนี้เป็นเรื่องที่จะมีประโยชน์ กับพี่น้องของเราแต่ไม่จะคุยกันเลย เรื่องอะไรไม่รู้ นะว่าไปเรื่อยนบีห้ามนะนบีบอกว่าอะไรอย่าพูดมากในเรื่องที่ไม่ใช่การซิกรุลลอฮ์เพราะว่าอะไรฟาอินนะกัสรอตัลกะลามิบิกอยริซิกริลลาฮิ กอสวะตุลกอลบิ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการพูดเยอะในเรื่องที่ไม่ใช่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันคือหัวใจที่มันแข็งกร้าวมันคือความแข็งกร้าวของหัวใจคือสุดท้ายแล้วเราก็จะลืมอัลลอฮ์ไปเองอะแหละเราก็จะไปวุ่นอยู่กับเรื่องอะไรบางคนชอบเรื่องการเมืองคุยเรื่องพรรคนั้นพรรคนี้เสื้อเขียวเสื้อดำอะไรไม่รู้แหละ ว่ากันไปเรื่อย นะแล้วก็เอาจริงเอาจังนะใครพูดผิดหูไปได้เถียง นะครับ ถึงบางทีนี่ชี้หน้าด่ากันก็มีเรื่องอะไรถามว่าเรื่องอะไรทะเลาะกันเรื่องนักการเมืองนะอีกคนชอบพรรคนี้อีกคนชอบพรรคนู้นไอ้พรรคนี้กับพรรคนู้นมาหาเสียงแข่งกันหน่อยเอาแล้ว นะหรือไอ้พรรคนั้นเป็นรัฐบาลไอ้พรรคเราไม่ได้เราก็บอกโอ้โหไอ้นี่มันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะถามว่าพูดไปเนี่ยตักวาเกิดไหม พูดไปมันเกิดความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหม ถ้าพูดแล้วไม่ได้เกิดความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีบอกนั่นแหละ มันคืออะไรมันคือความแข็งกร้าวของหัวใจของเราแหละให้เรารู้ว่านั่นแหละหัวใจเราเริ่มแข็งแล้ว นะเราจะเป็นหินแล้ว นะเราจะเป็นคนใจหินแล้ว วะอินนะอับอาดันนาซิมินัลลอฮิ กอลบุลกอซี นะครับเสร็จแล้วสุดท้ายแล้วนบีบอกว่าอะไรและมนุษย์ที่ห่างไกลจากอัลลอฮ์มากที่สุดก็คืออะไรมนุษย์ที่ใจแข็งเป็นหินนี่แหละ นะใจเขาหยาบกร้าน นะ มีความแข็งกร้าว ไม่มีความอ่อนโยนไม่มีความนอบน้อม นะไม่ได้รู้เรื่องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยสุดท้ายเราก็จะลืมอัลลอฮ์ สุดท้ายเราก็จะคิดแต่ว่าอะไรฉันนี่แหละเก่ง ฉันนี่แหละแจ๋วฉันไม่กลัวหรอกไอ้หน้าไหนฉันก็ไม่กลัว นะครับมาเถอะ มายังไงก็ฉันจัดการได้หมดแหละ นะถ้าเราเป็นคนอย่างนั้นเมื่อไหร่พี่น้องอันตรายกำลังจะเกิดกับเรา นะครับและคนที่เป็นอย่างนั้นไปแล้วเขาจะไม่นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกแล้ว นะครับระมัดระวังกันไว้ขอดุอากันไว้พี่น้องว่าขอว่าให้ตัวเราเนี่ยอย่าเป็นคนที่อะไรหัวใจแข็งกร้าวนะครับไม่ยอมใครเลย นะ ไม่ยอมใครเลยไม่ยอมก้มหัวไม่ยอมอ่อนน้อมให้กับใครเลยทั้งที่อะไรบางครั้งมันไม่ใช่เรื่องต้องอะไรต้องแตกต้องหัก นะครับ แต่เราต้องอะไรเป็นคนที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอรู้ว่าเราคือบ่าวคนหนึ่งที่อะไรรอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบ่าวคนหนึ่งที่เราจะต้องถูกสอบสวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เราได้ทำ ในสิ่งที่เราได้รับจากอัลลอฮฺ นะครับเนี่ยมัดต่างๆอำนาจบารมีทรัพย์สินเงินทองนะครับยิ่งมีเยอะ ยิ่งโดนเยอะโดนอะไรโดนสอบสวนเยอะ นะพี่น้องลองดูสิถ้าพี่น้องมีเงินแค่10 บาทอัลลอฮ์ก็สอบสวนพี่น้องแค่10 บาท นะ10 บาทเอาไปทำอะไร นะครับแต่ถ้าพี่น้องมี100 ล้าน ถามว่าจะโดนเยอะกว่าคนมี10 บาท กี่ร้อยเท่ากี่พันเท่ากี่ล้านเท่า นะครับนี่คือสิ่งที่อะไรคนที่ได้รับเนี่ยมาต่างๆจะต้อง พึงระวังไว้ด้วย นะครับแล้วก็อย่าออกห่างจากการซิกรุลลอฮ์อย่าพูดเยอะนบีบอกอย่าพูดเยอะพูดเยอะแล้วมันก็ยิ่งอะไรยิ่งทำให้เรานั้นห่างไกลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นเรื่อยๆ นะหากสิ่งที่เราพูดนั้นมันไม่ได้ทำให้เรานั้นมีความตักวาเพิ่มขึ้นเราไม่มีความกลัวอัลลอฮ์มากขึ้นอย่าพูด นะครับอย่าพูด อ้าว เรามาดูอายะต่อไป อาฟาตัตมาอูนะอายุมินูละกุมนะครับและอัลลอฮ์ถามนะครับถามกับบรรดามุสลิมีน นะครับ อาฟาตัตมาอูนะอายุฮัลมุสลิมูนะอายุมินูละกุม ไอ ยังกอดุละกุมบิตตออะ อัลลอฮ์ถามว่าโอ้บรรดามุสลิมทั้งหลาย พวกเจ้าทั้งหลายนั้น อยากเหรอตัตมาอูนะแปลว่าอะไรนะแปลว่ามีความโลภอยากจะได้อยากจะให้พวกเขาอาฟาตัตมาอูนะอายุมินูละกุม อยากจะให้พวกอะไรพวกบันิอิสรออีลพวกเนี้ย มาอะไรมาปฏิบัติตาม มาเชื่อฟังพวกเจ้าอย่างนั้นเหรอ นะ แล้ว ที่อัลลอฮ์บอกตรงเนี้ยท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็มาอธิบายว่าอะไร บอกว่าพวกชนเหล่าเนี่ยที่เป็นกลุ่มดอลาลาเนี่ยที่เป็นชาวยาฮูดที่ดอลาลาเนี่ยเราหวังเราว่าพวกเขาจะมาเชื่อฟังเรา นะ ซึ่ง บรรดาบรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ย นะถ้าใครติดตามตัฟซีร อิบนุกะซีรมานะครับโดยตลอดเนี่ยก็จะทราบว่าบันิอิสรออีลเองเนี่ยนะครับ เคยประจักษ์ เคยพบเคยเผชิญเหตุกับอะไรเรื่องมุอญิซาตมากมาย พี่น้องลองนึกดู นะครับมีอะไรมั่งมุอญิซาตเรื่องอะไรเรื่องที่มันเหนือธรรมชาติที่เกิดกับบันิอิสรออีลมากมายนะแค่ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์หรือในรายการของเราเนี่ยก็เล่ามาหลายเรื่องแล้วตั้งแต่พา นะครับ ฝ่าทะเลแดงมานะน้ำทะเลยุบทะเลแหวกเนี่ยนั่นก็เรื่องเหนือธรรมชาตินะครับแล้วก็มีเรื่องอะไรกันล่ะที่อัลลอฮ์บอกว่าอะไร สั่งให้ตายให้หมดแล้วก็ฟื้นคืนชีพ นะแล้วก็ฟื้นคืนขึ้นมา ฟื้นกลับมามีชีวิตใหม่ นั่นก็ครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็มีอะไรมีคนโดนฆ่าตายอัลลอฮ์บอกเชือดวัวมาตีสิ แล้วคนตายจะฟื้นคืนชีพมาได้แล้วก็มาบอกว่าใครเป็นคนฆ่าบันิอิสรออีลเห็นมาเยอะต่อเยอะแล้ว แต่ทั้งที่เห็นมาอย่างนี้แหละก็ไม่เคยอะไรไม่เคยจะเชื่อฟังนบี นะครับไม่เคยจะเชื่อฟังคำสั่งของนบีเลย นะ จนอัลลอฮ์เลยถามว่าอัฟตัตมาอูนะอายุมินูละกุมพวกท่านทั้งหลายเนี่ยอยากจะให้พวกเขา ได้มาอะไรมาเชื่อฟังพวกเจ้าอย่างนั้นหรือ นะทั้งที่อะไรบรรพบุรุษของพวกเขาได้เห็น นะ อายะห์ต่างๆมุญิซาตต่างๆจากอัลลอฮ์มากมายแล้วก็หัวใจก็ยังอะไร หัวใจก็ยังแข็งก้าวไม่ยอมเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีก นะครับวะกานะฟะรีกุมมินฮุมยัสมะอูนะกะลามัลลอฮิซุมมะยุฮัรริฟูนะ นี่อีกคดีหนึ่งคดีใหม่ อัลลอฮ์บอกอีกว่าอะไรแล้วก็ไอ้พวกเนี่ยยะฮูดเนี่ย นะครับมีกลุ่มหนึ่งจากพวกเขานั้นได้ยินพระดำรัสจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว เมื่อได้ยินแล้วทำไงซุมมะยุฮัรริฟูนะฮูเมื่อได้ยินแล้วก็อะไร ก็เฉไฉ บิดเบือน ได้ยินอย่างเอามาเล่าอีกอย่าง รู้มาอย่างเวลาไปบอกชาวบ้านบอกอีกอย่างนะซุมมายุฮัรริฟูนะฮูได้ทำการบิดเบือน นะไอตะ ยะตะอาวาลูนะฮูอะลากอยริตะวีลิ นะครับเขาได้ตีความไปในทางที่ไม่ใช่ความหมายของมัน นะอัลลอฮ์บอกอย่างนี้บอกให้ไปขวามันบอกว่านี่แหละเราสั่งให้เลี้ยวซ้าย นะแล้วก็อะไรไอ้สุดท้ายแล้วดันมีคนเชื่ออีก นะนี่คืออะไรนี่คือยะฮูด นะครับมิมบะดีมาอักลูฮู หลังจากที่พวกเขานั้นได้เข้าใจความหมายที่ถูกต้องนะถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจถูก เข้าใจเรื่องนั้นเข้าใจอยู่แล้วว่าอัลลอฮ์เนี่ยต้องการให้เลี้ยวไปขวาแต่พวกนี้ก็เจตนา นะเจตนาบิดเบือนคำสั่งของอัลลอฮ์อัลลอฮ์สั่งเลี้ยวขวามันมาบอกชาวบ้านบอกว่าเลี้ยวซ้าย ซ้ายเลยซ้ายเลย นะทั้งที่ เข้าใจผิดหรือเปล่าไม่ได้เข้าใจผิด นะไอ้ของถูกก็รู้ด้วยว่ายังไงแต่อะไร เพราะอะไรนะเพราะผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้ นะ เลยต้องอะไรเลยต้องบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายดีกว่า นะพี่น้องลองดูนะ วันนี้มีใครบ้างที่เป็นอย่างนี้ วันนี้สังคมเราเป็นเหมือนสังคมยะฮูดในยุคอดีตแล้วหรือยัง นะครับถ้าพี่น้องจับได้ว่าใครเป็นอย่างนี้อัลลอฮ์สั่งอย่างนะโต๊ะครูคนนี้ว่าอีกอย่างหนึ่งต้องข้ามเลย นะอัลลอฮ์บอกอย่าอย่าอย่าไม่ได้นบีบอกว่าไม่ได้ไม่ได้นบีบอกฮารามนะอันนี้บอกเอ้ยมันมีคีลาฟ นะ คนที่เขาว่าได้ก็มีนะถามไอ้คนที่ว่าได้ใช่นบีไหมก็ไม่ใช่หรอกนะครับแต่เขาว่าได้นะแล้วเราก็ถือว่าได้ไปตามนั้นแล้วกัน นะระวังเราจะเป็นอะไรเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนยะฮูดีนะครับรายการของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.